สวัสดีครับวันนี้นะครับพบกับ 6 อันดับนักมวยไร้พ่ายนะครับในรายการวัน นะเป็น ทุกรายการนะของวัน นะครับแล้วก็การจัดอันดับเนี่ยเป็นการจัดอันดับจากสถิติ นะครับส่วนตัวไหนที่ผมชอบเป็นพิเศษน่าติดตามเชียร์เนี่ยผมจะติดดาวเอาไว้ให้ นะครับเดี๋ยวเราไปเริ่มกันเลยนะตัวแรกนะครับ ตัวแรกโยฮันเอสตูปินานนะครับโยฮันเอสตูปินาน ชาวโคลัมเบียนะครับอายุ 22 ปี นะชนะ 4 แพ้ 0 เป็นการชนะน็อก 3 นะครับ ไฟแรกของเขาเนี่ย ชกกับนักมวยญี่ปุ่นโคอุตะ โอโมริ นะครับไฟที่2เนี่ยเป็นการชนะน็อกยกแรกนะสำหรับไฟแรกชนะไฟที่2เนี่ยชนะคะแนน นะครับชนะ ซาเฟอร์ซายิกนะจากตุรกี นะไฟที่3ชนะ TKO ยก2นะครับชอนคีมาโก และไฟล่าสุดชนะน็อกยกที่2นะครับ กาซาเลียเอลจามารี ไฟล่าสุดนี่ถือว่าเป็นการพิสูจน์ตัวเองเลยนะเพราะกาซาเลียเนี่ยเป็นมวยที่เรียกได้ว่า เก๋าเกมนะครับเขาชนะ ทองพูนของเรามานะครับ ก็นักมวยตัวนี้เนี่ยต้องบอกว่าเป็นมวยอาวุธคมนะครับรวดเร็วนะอาวุธเนี่ยคาดเดาไม่ได้เนื่องจากเขาไม่มีตำรานะครับเป็นมวยที่ ตั้งรับจับทางลำบากนะครับจะเรียกว่ามั่วก็ว่าได้นะแต่ว่าเขามั่วแล้วเข้า นะครับเป็นมวยที่ขยันออกอาวุธนะมีความแบบ hyper หรือเรียกภาษาชาวบ้านเลยก็คือดีดนะคือดีดเลยนะฉะนั้นตัวเนี้ย ถ้าเห็นนะสามารถ ตามลุ้นตามเชียร์กันได้นะครับผมติดให้ไปเลย5ดาวนะผมติดดาวให้ไปเลยตัวนี้5ดาวนะต้องเรียกได้ว่า ชอบอาวุธความคมความเร็วนะครับของเขา นะในอันดับที่6โยฮันเอสตูปินานนะครับ คนต่อมา อันดับที่6เหมือนกันนะครับเนื่องจากสถิติเนี่ยเท่ากันนะอันดับที่6ทองลำพูน FA Group นะทองลำพูน FA Group เนี่ย สถิติชนะ4แพ้0เป็นการชนะน็อกทั้งหมด3ครั้ง นะครับ ทองลำพูน อายุ20ปี นะครับไฟแรกที่เข้ามาเนี่ยชนะคะแนนอภิเดชน้ำดื่มหมี77นะครับไฟที่2เนี่ยชนะน็อกยกที่2ก้องสุรินทร์สจเล็กเมืองนนท์นะครับไฟที่3ชนะน็อกยกที่2ประกายเพชรเล็กอีมิเนนเอและ ไฟล่าสุดชนะ TKO ยกที่2ท็อปกันกอการลวก นะครับ สำหรับทองลำพูนเนี่ยผมยังไม่ติดดาวให้นะครับเพราะว่าโดยส่วนตัวผมมองว่าเขายังไม่เคยชกกับนักมวย ยุโรปหรือนักมวยต่างชาติที่ออกหมัดดีๆนะครับอย่างเช่น นักมวยจาก รัสเซียหรืออุซเบกิสถานนะครับหรือว่า ในต่างชาตินะครับที่เขา เน้นเรื่องหมัด นะเพราะทองลำพูนเนี่ยเป็นมวยที่เดิน แข็งแรงนะครับแต่ไม่ได้มีความไวเป็นมวยที่บล็อกอาวุธทนอาวุธดีนะครับโดนเก็บอาการดีมากนะออกอาวุธ เรียกได้ว่า จังๆอ่ะ ออกแบบเน้นๆน่ะนะครับหมัด แรงหมัดคมเป็นมวยเตะขาต่อยหมัดนะง่ายๆนะครับแต่ว่าผมส่วนตัวผมยังว่าถ้าไปเจอมวยพวก ยุโรปที่ออกหมัดดีๆนะครับถ้าผ่านตรงนั้นมาได้นะ ผมว่าน่าติดตามเชียร์กว่านี้นะครับตอนนี้ผมยังไม่ติดดาวให้นะสำหรับทองลำพูนในอันดับที่6นะครับ มาอันดับที่5ชาติพยัคฆ์ศักดิ์สตูลนะครับชาติพยัคฆ์ศักดิ์สตูล อายุ26ปี นะครับสถิติเนี่ยชนะ4แพ้0ชนะน็อกทั้งหมด4ครั้ง นะ ชาติพยัคฆ์เนี่ยเข้ามาครั้งแรกเนี่ยชนะน็อกดาบดำปตต.ทองทวี ไฟที่2ก็ชนะน็อกยกแรกเมาคลีฉออาจารบุญ ไฟที่3ชนะน็อกยกแรกอีกเช่นเคยนะครับพรเสน่ห์สอภูมิพัฒน์และไฟล่าสุด ชนะน็อกยกที่2ขยับมาหน่อย เพชรน้ำงาม PK แสนชัย สำหรับ ชาติพยัคฆ์เนี่ยถ้าดูจากสถิติเนี่ยต้องบอกว่าโหสวยงามมากโหดจริงๆชนะน็อกยกแรกทั้งหมด3ครั้งนะครับยกที่2อีกครั้งหนึ่ง แต่ว่า ชาติพยัคฆ์เนี่ยผมยังไม่ติดดาวให้นะสำหรับมวยตัวนี้ ชาติพยัคฆ์เนี่ยเป็นมวยอาวุธคมมากหมัดเนี่ยเฉพาะหมัดเนี่ยคมมาก นะครับ มองว่าคมกว่าเจ้า ทองลำพูนด้วยซ้ำนะแต่ว่า จะ แตกต่างกันตรงที่ว่าชาติพยัคฆ์เนี่ยเป็นมวยหาจังหวะออกหมัดนะครับแต่ว่าการป้องกันตัวเนี่ยไม่ค่อยดีนะมีโดนบ้างอะไรบ้างแต่ด้วยความคมของหมัดเขาเนี่ยทำให้ เขาปิดบัญชีไปได้นะครับคือเขาต่อยโดนมีอาการเนี่ยเขาตามเก็บได้เลยนะครับเป็นหมัดชุดหรือว่าโดนโป้งหลับไปเลยนะครับแต่ว่า ทุกครั้งที่ออกหมัดเนี่ยมันก็มีการแลกอ่ะ ต้องเรียกว่า 50-50 นะเวลาแลกกันเพราะหน้าตาแกก็เปิดพอสมควรนะครับส่วนเรื่องจังหวะฝีมืออะไรเนี่ยก็ยังผมมองว่ายังไม่ได้มากมายอะไรนะครับสำหรับชาติพยัคฆ์ศักดิ์สตูลนะก็มาในอันดับที่5ตัวนี้ผมยังไม่ติดดาวให้นะครับเนื่องจากว่าผมยังคิดว่า ถ้าไปเจอมวย หมัดจริงๆอย่างที่บอกทองลำพูนนะครับว่าถ้าไปเจอมวยพวกอุซเบย์มวยพวกรัสเซียเนี่ย อาจจะเสร็จได้ยิ่งถ้าเป็นชาติพยัคฆ์เนี่ย ระบบการป้องกันตัวหน้าตาเขาเปิดนะครับถ้าหาจังหวะออกอาวุธไม่ได้ก่อนเนี่ย เขาอาจจะโดนและหลับได้นะครับเนื่องจากตัวเขาผมมองว่าคางไม่ได้แข็งอะไรนะ สำหรับทางด้านชาติพยัคฆ์ในอันดับที่5นะครับ ตัวต่อมา นิโคเคริโล นะนิโคเคริโลเนี่ยเป็นนักมวย ชาวสกอตแลนด์ นะครับ อายุ 25 ปี นะสถิติของเขาเนี่ยชนะ 4 แพ้ 0 เป็นการชนะน็อกทั้งหมด 4 ครั้งตัวนี้ผมติดดาวไปให้เลย 4 ดาวนะครับ คาริโลเนี่ย เข้ามาครั้งแรกเนี่ยชนะน็อกยกที่ 3 นะเฟอร์กันคาราเบก ไฟที่ 2 ชนะ TKO ยก 2 เมืองไทย PK แสนชัยชนะน็อกยกที่ 2 น้องโออาม่ามวยไทยและไฟล่าสุด ไล่ต้อนชนะ TKO ยกที่ 2 เสมาเพชรแฟร์เท็กซ์ นะครับ นิโคเคริโลเนี่ย จุดแข็งของเขาเลยคือสภาพร่างกายนะครับคือความแข็งแรงหมัดเท้าเข่าศอกเขาเนี่ย คือมันแรงไปหมดนะอาวุธเนี่ยกันก็ไม่อยู่อ่ะมันเจาะเกาะนะครับ แต่ว่าที่ผมไม่ติดให้5ดาวเนี่ยคือตัวเขาเองเนี่ยมีปัญหาเรื่องขา โดนเจาะมากๆเนี่ยมีอาการให้เห็นตลอดนะครับ แต่ว่าด้วยพละกำลังของเขาก็ บวกก็แลกจนสามารถ เอาชนะมาได้นะครับ แม้ว่าตอนที่เขาโดนเตะขามีอาการยืนจะไม่อยู่เนี่ยเขาก็ออกหมัดไล่บี้จนคู่ต่อสู้น็อกได้นะครับนี่คือจุดแข็งของเขานะครับสำหรับนิโคคาริโลแต่ว่า เนื่องด้วยว่าขาเขาเนี่ย ไม่ค่อยดีนะ ในก็พอจะมีนะครับอาวุธอื่นๆพอจะมีแต่ว่าเวลาโดนขานะมีอาการนะครับถ้าไปเจอมวยฉลาดฉลาดนะไวๆหน่อยเตะขานะครับหาตัวไม่เจอ ก็สู้ยากนะครับแต่ว่ามวยแบบนั้น ก็หายากอยู่ดีนะฉะนั้นก็ตัวนี้เนี่ยติดดาวไว้ให้4ดาวนะครับถ้าเจอ ก็ตามลุ้นตามเชียร์กันได้สำหรับนิโคเคริโลนะครับในอันดับที่5ตัวต่อไปอันดับที่4เอลบุสออสมานอฟนะครับ เอลบุสออสมานอฟเนี่ยผมไม่ติดดาวให้เนื่องจากว่าเขาไม่ได้ชกมวยไทยนะแต่ว่าเขาก็มีสถิติการชกที่ไม่แพ้ใครสถิติการชกของเขาเนี่ย ชนะ5แพ้0เป็นการชนะน็อก1ครั้งนะครับไม่แปลกที่ชนะน็อกน้อยนะเพราะว่าต่อยเป็นคิกบ็อกซิ่ง นะครับ ครั้งแรกนะครับที่เข้ามาชกเนี่ย ชนะน็อกยกแรก800,000เล็บ PK แสนชัย นะครับเป็นการชนะครั้งเดียวชนะน็อกครั้งเดียวนะครับก็คือ800,000เล็กนอกนั้นก็ชนะคะแนนมาตลอดนะครับจะมีก้าวไกลสจโต้งปาจีน วาอิลคารูมีจางเฉินหลงและ เหมียวเหาฉี นะครับที่เขาชนะมา ลักษณะการชกก็เป็นมวยเข้าออกเร็วนะครับตามสไตล์คิกบ็อกซิ่งนะคู่นี้ผมจะไม่ นักชกตัวนี้ผมจะไม่พูดอะไรเยอะเพราะว่าเป็นทางมวยที่ผมไม่ค่อยถนัดนะแล้วผมไม่ค่อยได้ดูสักเท่าไหร่แต่ก็ติดตามบ้างนะครับก็คือคิกบ็อกซิ่งนะ ฉะนั้นก็อันดับที่4ก็เอลบรูสออสมานอฟนะครับในอันดับที่4เป็นมวยคิกบ็อกซิ่งนะไม่มีติดดาวนะครับ อ่ะตัวต่อไป พาแฮม กีรติ พาแฮมกีรตินะครับนักมวยจากอิหร่านอายุ20ปี นะครับสถิติการชกเนี่ยชนะ5แพ้0นะครับเป็นการชนะน็อกทั้งหมด3ครั้ง พาแฮมกีรติเนี่ยเข้ามาชกครั้งแรกเนี่ยชนะน็อกยก2สมิงหนุ่ม เอ็มเอกชาติ ไฟที่2ชนะคะแนนปีใหม่มรัตนบัณฑิตนะครับไฟที่3ชนะน็อกยกแรกเลยโอท็อปอขวัญเมือง ไฟที่4เนี่ยชนะ น็อกยกที่2จอแดนก็อตเฟสเซน นะไฟล่าสุดมาชนะคะแนนยอดภูผา เกียรติเพชรเกียรติเพชรนะครับ ทางด้านพาแฮมเนี่ยผมไม่ติดดาวให้นะจริงๆมวยตัวนี้เนี่ยผม อยากจะลบดาวด้วยซ้ำนะครับคือพาแฮมเป็นมวยที่ มั่วนะครับออกอาวุธเนี่ย ผมมองว่ามั่วเลยคือแล้วเขาไม่เหมือนกับเอสตูบินานด้วยนะเอสตูบินานเนี่ยเขา ออกอาวุธดูเหมือนศิลปะการชก รูปแบบอื่นนะครับพอมาอยู่ในมวยไทยมันเลยดูมั่วนะ มีกระโดดเตะหมุนตัวอะไรอย่างเงี้ย ส่วนพาแฮมเนี่ยเป็นอีกแบบหนึ่งก็คือออกหมัด เตะต่อยคือไม่มีทรงมวยเลย คือคิดอะไรได้ออกเลยนะครับแล้วก็ใช้แรงที่มีเนี่ยเข้าแลก เป็นมวยที่มีความเร็วนะครับออกหมัดได้แม่นพอสมควรนะก็ถือว่าแม่นเลยแหละนะแต่ว่ามันมั่ว นะครับ แต่ว่าความมั่วเนี่ยบางทีมันก็ทำให้คู่ต่อสู้เนี่ยตั้งรับจับทางลำบาก นะแต่ว่าทางด้านพาแฮมแกไม่ได้มั่วเหมือนเอสตูปินานนะครับแกเป็นมวยที่แบบว่า เหมือนมวย street fight มากกว่าคือเดินต่อยกันเลย มีเรื่องกันบนถนนนะต่อยกันอย่างนั้นอ่ะเหมือนประมาณนั้นนะครับ ก็เลยคิดว่าคู่นี้ผม ไม่ติดดาวให้ นะเพราะว่า ผมดูจากลักษณะนักมวยที่ เขาผ่านมานะ อย่างมวยไทยเนี่ยถ้าเป็นการชนะน็อกเนี่ยผมไม่ค่อย ไม่ค่อยจะ ว้าวสักเท่าไหร่เพราะว่า ส่วนใหญ่ผมดูนักมวยไทยเนี่ยติด5ยกมานะครับคางค่อนข้างไม่ค่อยดีนะแต่ถ้าเป็นการน็อก มวยต่างชาติ หรือว่าถ้าเป็นมวยไทยก็เป็นมวยที่แบบใจเกินร้อยอย่างเงี้ยผมมองว่าโอเคแต่ผมมองดูจากสถิติเนี่ยนักมวยที่เขาผ่านมาเนี่ยยังไม่ค่อยเท่าไหร่นะ ถ้าไปเจอมวยดีๆเนี่ยผมว่า น่าจะไปเร็วเลยแหละสำหรับพาแฮมกีรตินะครับตัวนี้ก็ไม่ได้ติดดาวให้ตามลุ้นตามเชียร์กันนะครับส่วนตัวไม่ค่อยชอบสักเท่าไหร่นะ ในอันดับที่3พาแฮมกีรตินะครับ ตัวต่อมา อันดับที่3นะเป็นอันดับที่3ร่วม กับ พาแฮมกีรติคืออาสลามจอนนะ อาสลามจอน เนี่ยเป็นมวย อุซเบกิสถาน นะอายุ21ปี นะตัวนี้ติดดาวให้5ดาวนะครับ สถิติของเขาเนี่ยชนะ5แพ้0เป็นการชนะน็อก3นะครับไฟแรกที่เข้ามาเนี่ยชนะ คะแนน9แต้มแฟร์เท็กซ์ ชนะน็อกเพชรหัวหินจิตเมืองนนท์ชนะน็อกชาติอนันต์สจจอยปราจีน ชนะคะแนนวัชรพลสินมาวินและไฟล่าสุดชนะน็อกยกที่3ยอดทองไทยสสมหมาย นะครับ อัสลามจอนเนี่ยต้องบอกว่าเป็นมวย อาวุธเยอะนะ คือ ถ้าเป็นคนดูมวยไทยจะบอกมั่วก็ได้นะอาวุธเขาจะเหมือนมวยศิลปะการต่อสู้แบบอื่นนะมาผสมกับมวยไทยคือมีศอกกลับเตะหมุนตัวอะไรเยอะแยะตั้งรับจับทางลำบากนะแต่ทางอัสลามจอนเนี่ย มีความเร็วเข้าออกฉาบฉวยดีนะมีหมัดที่ค่อนข้างคมและสิ่งสำคัญคือ เขามีความกระตือรือร้นสูงมากนะ และเขาไม่ได้ออกพร่ำเพรื่อด้วยเขามีความตั้งใจมีความรัดกุมนะครับในการชก มีความตั้งใจสูงมากสำหรับอัสลามจอน ตัวนี้ผมเลยติดดาวไปให้5ดาวเลย คือมีความแข็งแรงความเร็วความตั้งใจนะครับออกหมัดได้รุนแรงรวดเร็วและคม นะเพียงแต่รูปมวยอาจจะดูไม่สวย นะ อาจจะดูมั่วๆไปหน่อยแต่เขาออกเข้านะครับ โยก เข้าออกเร็วนะครับหนีไว นะเป็นมวยที่ เรียกว่า9เต็ม10อะนะฉะนั้นผมติดดาวไปให้นะครับ5ดาวสำหรับอัสลัมจอนในอันดับที่3นะครับตัวนี้น่าลุ้นน่าเชียร์เป็นอย่างยิ่งนะแต่ออกมาราคาจะค่อนข้างแพง นะครับ อ่ะต่อมา อันดับที่2ยอดนำชัยแฟร์เท็ก ยอดนำชัยแฟร์เท็กนะครับ อายุ 20 ปี นะ สถิติของเขาเนี่ยชนะ 6 แพ้ 0 เป็นการชนะน็อกทั้งหมด 4 ครั้ง ตัวนี้ผมติดดาวไปให้ 4 ดาวนะครับ การเข้ามาชกครั้งแรกนะชนะ TKO ฉลามขาวจิตเมืองนนท์ ชนะน็อกยกแรกชำป่างามปอประมุกชนะน็อกยกที่ 2 โชคดีแม็กจันดีชนะน็อกยกแรกมเหสวนเอกเมืองนนท์ ชนะคะแนน ทัพทิมทองสจเล็กเมืองนนท์และไฟสุดท้ายชนะคะแนนรักเอราวัณ ตัวนี้เนี่ยต้องบอกว่า คือในมวย5ยกผมไม่เคยเห็นนะครับแต่ว่าในมวย วันมวย3ยกเปิดนิ้วเนี่ย ผมดูมวยตัวนี้เป็นมวยฝีมือตัวแรกที่ ต่อยดูดีอ่ะ นะผมดูชอบดูฝีมือดีกว่าพวกตะวันฉายด้วยซ้ำนะในรูปแบบของวันนะ ต่อยเนี่ย คล้ายๆกับ เจ้าขุนศึกเล็ก นะแต่จะดู มั่นใจกว่าขุนศึกเล็กเนี่ยจะดูเก่งๆเวลาต่อยวันแต่เจ้าเนี่ยจะดูมั่นใจกว่า นะแต่ผม ติดเรื่องเดียว ติดเรื่องผมยังไม่เคยเห็นแกโดนแรงๆโดนหนักๆนะกลัวเวลาโดนแรงๆโดนหนักๆเนี่ย คางแกจะไม่แข็งผมเลยติดดาวไปให้4ดาวนะครับจริงๆตัวนี้ผมชอบมากอยากจะติดไปให้5ดาวเลยนะแต่เนื่องด้วยที่ว่ารูปร่างรูปทรงเขาเนี่ยเป็นมวยตัวเล็ก นะครับเล็กๆบางๆนะแล้ว มวลกล้ามเนื้อเนี่ยก็ดูไม่ได้แน่นไม่ได้หนาอะไร นะดูหลวมๆด้วยซ้ำนะแต่ฝีมือเข้าออกดีนะครับก็ติติงลดดาวเรื่องรูปร่างอย่างเดียวแล้วกันก็ยังไม่มั่นใจ ใน กามในรูปร่างนะ ว่าเวลาเจอนักมวยแข็งๆจริงๆเนี่ย แลกเดือดกันไปเนี่ยจะเป็นยังไงแต่ส่วนใหญ่ สไตล์ของยอดนำชัยเนี่ยมันจะเป็นมวยฝีมือแล้วโยกหลบออก โยกหลบฉาดซ้ายฉาดขวาออกเป็นชุด สวยงามครับเรียกว่าสวยงามเลยเป็นมวยฝีมือ ในรายการวัน ไม่กี่คนน่ะที่ผมเห็นแล้วผมชอบนะครับเป็นมวยที่น่าติดตามน่าลุ้น น่าเชียร์มากนะแต่ระวังเรื่อง การไม่เคยโดนหนักๆแรงๆของเขาหน่อยนะครับสำหรับยอดนำชัยในอันดับที่2นะตัวนี้ชอบมากนะแต่ติดไปให้แค่4ดาวนะครับ เนื่องจากว่ายังไม่มั่นใจในสภาพร่างกายแล้วกัน นะสำหรับยอดนำชัยในอันดับที่2นะครับ สำหรับที่อันดับที่2ร่วม ไม้สร้างคำสอยิ่งเจริญการช่าง นะครับไม้สร้างคำสอยิ่งเจริญการช่างเนี่ยอายุ23ปีนะครับสถิติ ชนะ6แพ้0นะครับเป็นการชนะน็อกทั้งหมด4ครั้ง นะ ไม้สร้างคำเนี่ยผมไม่ได้ติดดาวให้นะครับไม้สร้างคำเนี่ยไฟแรกเข้ามาชนะน็อกยกที่3จอมโหดเจริญเมืองมวยไทย ชนะน็อกยกแรก ดิโอนาต้าซานโตสนะ ชนะคะแนนมังกรบูมเด็กเซียนนะไฟที่4เนี่ยชนะน็อกยกแรกฉลามดำนายกเอท่าสารา ถัดมาชนะคะแนนเจ้าอินซีพีเคแสนชัยและไฟล่าสุดชนะน็อกยกแรกเพชรแสนสุขโชคบางแสนนะครับ ไม้สังคำเนี่ยเป็นมวยบู๊ มวยแรกนะครับมวยแบบผู้พิชิตความเจ็บปวดนะครับเจ็บไม่กลัวแตกไม่กลัวนะครับขอให้ได้ต่อยขอให้ได้ออกแรงขอให้ได้เอาคืนนะครับคล้ายๆเสกสรรนะแต่เป็นเสกสรรในรูปแบบที่หนุ่มกว่าจะว่าเสกสรรก็ไม่เชิงถ้าเป็นมวย5ยกจะคล้ายๆกิ่งซาง ประมาณนั้น ผู้บูชาความเจ็บปวด แต่คนนี้อาวุธหนักแรงด้วยมีหมัดที่คม จะว่าคมก็ไม่เชิงนะครับเป็นหมัดที่แรง นะบวกกับเขาทนด้วยนะเขาก็เลย สามารถบวกหมัดสู้ได้นะแต่ว่าไม้สังคำเนี่ยผมไม่ติดดาวให้นะเพราะว่าเป็นมวย มันสมองยังไม่ค่อยเยอะเป็นมวยบวกมวยแรกนะมันมีโอกาสน็อกนับได้ถ้าไปเจอมวยคมๆนะครับจังหวะดีๆฉะนั้นไม้สังคำผมมองว่ายังไม่ใช่มวยที่น่าลุ้นน่าเชียร์สักเท่าไหร่ไม่ติดดาวให้ นะครับเพราะว่า ผมว่าที่ชนะมามันเป็นการบวกแลกหมด อย่างมวยที่ดีๆนะอย่างฉลามดำเนี่ยช่วงนี้มันเป็นช่วงขาลงของเขาแล้ว นะครับก็เลยน่าจะแพ้น็อกไปนะนอกนั้นก็ไม่ได้มีอะไรน่าตื่นเต้นนะครับสำหรับไม้สังคำในอันดับที่2นะก็ยังไม่ติดดาวแล้วกันนะสำหรับไม้สังคำนะ มาดูอันดับที่1นะครับทรงชัยน้อยเกียรติทรงฤทธิ์ สำหรับทรงชัยน้อยเกียรติทรงฤทธิ์เนี่ย อายุ24ปีนะสถิติการชกชนะ7แพ้0เป็นการชนะ น็อกทั้งหมด3ครั้ง นะครับตัวนี้ผมติดดาวไปให้4ดาวนะแต่ถ้าฝีมือเนี่ยต้องบอกว่า เจ๋งจริง นะ การเข้ามาชกของเขาเนี่ยไฟแรกชนะคะแนนยอดดอยแก้วสำริดนะครับไฟที่2เนี่ยชนะ น็อกยกที่3มังกรบูมเด็กเซียน ไฟที่4ชนะน็อกยกที่2โชคดีแม็กจินดี ต่อมาชนะจอมโหดเป็นการชนะน็อกยกที่2จอมโหดออโต้มวยไทย หลังจากนั้น2ไฟเนี่ยก็ชนะ3ไฟเลยชนะคะแนนรักเอราวันชนะคะแนนนิโคลัส ซิลวาและไฟล่าสุดชนะคะแนนรักเอราวัน นะครับ ทางมวยทรงชัยน้อยเนี่ยเป็นมวย มวยหมัด นะ แต่ว่าเขามีอาวุธครบทุกอย่างใช้อาวุธได้ครบทุกอย่างแต่เน้นที่หมัด คล้ายๆมวยสากลที่เตะได้ศอกได้นะครับและใช้ศอกใช้หมัดได้ค่อนข้างดีใช้แข้งได้ค่อนข้างดีนะเป็นมวยสากลที่เตะได้ค่อนข้างดี นะเป็นเหมือนอย่างนั้นเลย ทรงการชกเนี่ยยืนมวยเหมือนมวยสากลเลยนะครับออกหมัดออกอะไรฉาบฉวยรวดเร็วคมนะแต่ให้ได้ไม่ครบ5ดาวเพราะว่าแกเตี้ย ช่วงชกแกเสียเปรียบคู่ต่อสู้หมดแหละ นะครับฉะนั้นเวลาเข้าเวลาออกเนี่ยมันมีโอกาสเสี่ยง แต่เนื่องด้วยเขาคมนะ เข้าเนี่ยได้ลุ้นเลยเข้าแต่ละชุดได้ลุ้นทุกชุดนะครับเพียงแต่ว่าคู่ต่อสู้เนี่ยจะป้องกันตัวได้มากน้อยแค่ไหนนะเพียงแต่ว่า ไม่ติด5ดาวไปให้เนี่ยเพราะว่าถ้าไปเจอมวยสูงๆในเวทที่เท่ากัน แล้วเขามีฝีมือมีเชิงชกที่พอๆกันเนี่ยผมว่าทรงชัยน้อยก็มีสิทธิ์จะ เสร็จนะครับแต่เนื่องด้วยติดดาวไปให้4ดาวเพราะว่าฝีมือความคมแกจัดจ้านเหลือเกินนิ่งด้วยนะผมชอบความนิ่งแกนะครับฉะนั้น ทรงชัยน้อยก็ติดไปให้4ดาวนะครับเป็นอันดับที่1เป็นคนที่สถิติดีที่สุดในรายการวันนะณตอนนี้นะครับที่ผมเห็นแล้วกัน วันนี้นะครับก็ ไม่มีอะไรแล้วนะครับต้องเรียกได้ว่า จบการนำเสนอ6นักมวยไร้พ่ายในรายการวันนะครับ ต่อมาเนี่ยในรายการมี รายการอะไรเด็ดๆเนี่ยผมจะนำมาเสนอให้แฟนๆได้รับชมกันอีกนะครับสำหรับวันนี้เนี่ยไม่มีอะไรแล้วต้องขอกล่าวคำว่า สวัสดีครับ